สวัสดีเพื่อนๆในช่อง YouTube รองเท้าฟุตบอลกันเองทุกๆคนนะครับ แล้วก็สวัสดีไปถึงเพื่อนๆที่กำลังติดตามรับชมอยู่ใน Facebook Fanpage รองเท้าฟุตบอลกันเอง ทั้งสองแฟนเพจด้วยนะครับ วันนี้ก็ นำเจ้าตัวรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นนะครับ มารีวิวให้กับเพื่อนๆได้รับชมกันนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวมา หลายรุ่นแล้วนะครับหลายสีแล้วนะครับ ตั้งแต่เจน หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ถึงเจน หนึ่งจุดสาม แล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Future Z นะครับ เป็นรุ่นล่าสุดที่มีใช้สวมใส่กันอยู่ณเวลานี้นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันว่าตัวนี้นะครับ ตัว Future Z หนึ่งจุดสาม ตัวนี้มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงกันไปบ้างนะครับ ก่อนอื่นก่อนที่จะไปรีวิวรองเท้ากันนะครับ ก็ขอฝากเพื่อนๆที่กำลังรับชมอยู่ในช่อง YouTube ตอนนี้นะครับ เมื่อเข้ามารับชมแล้วก็ขอฝากกด Subscribe กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอรีวิวกันไปอีกยาวๆนานๆนะครับ แล้วก็จะได้มีเป็นการ แจ้งเตือนเวลามีรองเท้าคู่ไหนมาลงรีวิว เพื่อนๆก็จะได้รับทราบกันนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่กดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วนะครับ กระผมเองก็ขอกราบขอบพระคุณมาณโอกาสนี้ด้วยเช่นกันนะครับ อ่ะคราวนี้เรามาดูกันสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ Puma Future Z หนึ่งจุดสาม นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ก่อนหน้านี้รีวิวเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้มาแล้ว หลายสีนะครับ ตั้งแต่ Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็มา Future Z หนึ่งจุดสอง นะครับ ล่าสุดเป็น หนึ่งจุดสาม แล้วนะครับ ตัวนี้ เป็นการเปลี่ยนแปลงแล้วก็เป็นการ เปลี่ยนโฉมของเจ้าตัวรองเท้า Future Z ไปเกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้มีอะไรที่เปลี่ยนไปกันบ้างนะครับบอกกันเลยว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้รุ่นที่ผมนำมารีวิวนะครับ เป็นรุ่นที่มีตัว upper ส่วนด้านหน้าเท้าเป็นหนังแท้นะครับ ตัวนี้มันจะมีอยู่สองรุ่นนะครับ รุ่นที่ตัวด้านหน้าเท้าเป็นวัสดุผ้าทั้งหมดนะครับ แล้วก็รุ่นอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นด้านหน้าเท้าตัวนี้นะครับ จะเป็นหนังแท้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวด้านหน้าเท้าเป็นหนังแท้นะครับ ก็อยากจะเปลี่ยน ในการรีวิวกันบ้างนะครับ จากที่เคยรีวิวมา หลายๆคู่ส่วนใหญ่แล้วส่วนมากทุกคู่จะเป็นตัว upper ที่เป็นผ้าทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ก็ เอาส่วนด้านหน้าที่เป็นหนังแท้นะครับ เอามารีวิวนะครับ เดี๋ยวคู่ต่อไปนะครับ ตัวที่เป็น Future Z หนึ่งจุดสาม เดี๋ยวจะรีวิวส่วนตัวที่เป็น Upper ผ้าทั้งหมดให้ก็แล้วกันนะครับ อ่ะ คราวนี้เรามาดูกันก่อนสำหรับเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ เริ่มกันที่ตัวสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ สีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะเป็นลักษณะของสีฟ้านะครับ เป็นสีฟ้านะครับ จะมองว่าเป็นสีน้ำเงินก็ได้นะ แต่ผมมองแล้วมันเป็นสีฟ้าออก ฟ้าเข้มๆนะครับ ออกฟ้าเข้มๆ แล้วก็มีลายเส้นลวดลายสัญลักษณ์ต่างๆ เป็นสีขาวนะครับ อันนี้คือสีของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ อ่า ส่วนตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ บอกไว้ก่อนเลยว่า สินค้ารองเท้าที่นำมารีวิวตอนนี้ที่เห็นอยู่ณเวลานี้นะครับ ไม่ใช่ของแท้นะครับ ย้ำว่าไม่ใช่ของแท้นะครับ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังรับชมอยู่ตอนนี้นะครับ เข้าใจว่าเป็นของแท้นะครับ กระผมเองก็ขอกราบขออภัยไว้ด้วยณโอกาสนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูกันต่อนะครับ ตัวรองเท้าคู่นี้อย่างที่บอกไปนะครับ ว่าจะมีส่วนด้านหน้าที่เป็นหนังนะครับ มันจะเป็นตัว upper ที่แยกกันเป็นสองส่วนนะครับ ส่วนด้านหน้าเท้าจะเป็นหนังนะครับ จะเป็นหนังแท้นะครับ ถ้าเอามือกดดู มันจะมีรอยย่นของหนังนะครับ นี่เห็นไหม จะมีรอยย่นของหนังนะครับ บริเวณที่ผมกดนะครับ ซึ่งเจ้าตัวหนังแท้ตัวนี้นะครับ จะมีชื่อเทคโนโลยีที่เรียกว่า Fusion Laser Touch นะครับ จะเขียนติดอยู่ตรงนี้นะครับ Fusion Laser Touch นะครับ จะเป็นวัสดุหนังแท้นะครับ ซึ่งเจ้าตัวหนังแท้ตัวนี้นะครับ ด้านในนะครับ ขอเอามือสอดด้านในนะอ่าขออนุญาตเอากระดาษออกก่อน ถ้าเราเอามือสอดเข้าไปด้านในนะครับ ด้านในมันจะมี มีส่วนที่เป็นชั้นของตัวหนังแท้ที่เป็นเสริมฟองน้ำอยู่ด้านในอีกชั้นหนึ่งนะครับ ซึ่งมันจะทำให้ความรู้สึกเวลาสวมใส่ด้านหน้าเท้า มันจะเกิดความรู้สึกที่ใส่สบายแล้วก็นุ่มเท้าบริเวณด้านหน้าเท้ามากๆนะครับ ส่วนตรงนี้มันไม่ใช่แค่เป็นหนังแท้แบบบางๆนะ แต่ด้านในมันจะเสริมด้วยฟองน้ำนะครับเห็นไหมมันนุ่มมากนะครับ เอามือออกก่อนนะครับ <laughs> นี่มันเป็นหนังแท้นุ่มมากนะครับ ด้านหน้านุ่มมากเลยนะครับด้านหน้าก็จะมีสัญลักษณ์เสือพูม่าสีขาวติดอยู่นะครับ ส่วนต่อมานะครับ ส่วน upper ในส่วนที่เป็นผ้านะครับ ตัวนี้ก็ยังคงใช้ผ้ารุ่นเดิมอยู่นะครับ ก็คือ Evonit นะครับ เป็นลักษณะของผ้าถัก Evonit บริเวณข้อเท้านะครับ ทั้งหมดเลยนี่ผ้าถัก Evonit นะครับ ทั้งหมดเลยส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนที่เป็นสีน้ำเงินนะอ่าเป็นผ้าถัก Evonit นะครับ ตัวนี้นะครับ อ่า แต่ส่วนที่เป็นลายเส้นสีขาวนะครับ จะเป็นลายเส้นที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาสำหรับเจ้าตัว Future Z หนึ่งจุดสาม ตัวนี้นะครับ มีชื่อเทคโนโลยีว่า High Tech Silona นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เหมือนกับคอยโอบบริเวณกลางเท้าให้มีความกระชับนะครับ ผมลองใส่ดูแล้วนะครับว่ามันโอบจริงๆนะครับ เหมือนกับมีความรู้สึกเหมือนกับเราใส่ถุงเท้าจริงๆนะครับ ซึ่งไอ้เจ้าที่เป็นลายเส้นสีขาวตัวเนี้ยมันจะเป็นลายเส้นที่ที่ ที่มองดูจากทางด้านข้างมันจะเป็นลายเส้นที่นูนขึ้นมานะครับ เหมือนเหมือนกับเป็นเส้นด้ายเส้นใหญ่ๆนะครับ ถ้ามองอ่าผมจะจะพยายามโฟกัสให้ได้นะเนี่ยมันจะเป็นลายเส้นที่เหมือนกับเส้นด้ายที่ ที่คอยโอบกระชับบริเวณกลางเท้าเอาไว้นะครับ เพื่อ ให้เกิดความรู้สึกว่าตัวกลางเท้ามันมีความรู้สึกว่า มีมีอะไรมารัดไว้อยู่นะครับนี่อันนี้คือตัว ตัวเทคโนโลยีที่เรียกว่า High Tech Silona นะครับนี่ตัวที่เป็นเส้นสีขาวๆนะ นะครับ อันนี้คือเทคโนโลยีใหม่ที่เพิ่มเข้ามานะครับ ส่วนบริเวณด้านส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นผ้าถัก Evonit อย่างที่บอกไปนะครับ แต่มันจะมีแผ่นฟิล์ม นะครับ เป็นแผ่นฟิล์มใสๆ ถ้ามองดูนะครับ ถ้ามองจากตรงนี้จะเห็นนะครับ นี่แผ่นฟิล์มใสๆตัวนี้นะครับ นี่ ขอบด้านข้างนะครับ เนี่ย ตัวนี้จะเป็นเทคโนโลยีที่เรียกว่า Grip Control Pro นะครับ ปกติแล้วถ้าเป็นตัว Puma Future หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง มันจะมีชื่อเทคโนโลยีเขียนติดอยู่บริเวณบริเวณนี้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่เขียนบอกนะ แต่มันจะเป็นชื่อเทคโนโลยีที่เรียกว่า Grip Control Pro นะครับ เป็นเทคโนโลยีที่เป็นแผ่น แผ่นฟิล์มใสๆนะครับ เคลือบไว้เพื่อกันไม่ให้น้ำซึมเข้าไปในตัวรองเท้านั่นเองนะครับ อ่า อันนี้คือตัว ตัว upper นะครับ หลักๆเลยนะครับ ด้านส้นเท้าจะมีสัญลักษณ์ Puma ติดอยู่นะครับ แล้วก็มีรอยเย็บบริเวณด้านส้นเท้าอยู่หนึ่งรอยเย็บนะครับ อ่า อันนี้ก็คือตัว upper นะครับ ให้เห็นกันชัดๆอีกทีหนึ่งนะครับนี่ บอกได้เลยว่าสวยงามมากๆนะครับ สวยงามแล้วก็ ใส่แล้วดีมากๆ ใส่แล้วรู้สึกว่ามัน มันมันโอบกระชับเท้า ได้ดีมากๆนะครับ อ่า ด้านบนนะครับ ด้านบนก็จะเป็นลักษณะของ ห่วงร้อยเชือกรองเท้านะครับ ไม่ใช่รูนะ ไม่ใช่รู เพราะว่ามันจะเป็นห่วงแบบนี้นะครับ โผล่ขึ้นมานะครับ เอาไว้ร้อยเชือกรองเท้า มีอยู่ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หก คู่นะครับ จะบอกว่าจะบอกคู่ไหม เพราะว่าตรงนี้มันมีแค่ห่วงเดียวนะครับ อ่ะ ผมขอรวมไปเป็นคู่ก็แล้วกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก นะครับ เป็นหกห่วงที่เอาไว้ร้อยเชือกรองเท้านะครับ มากับเชือกรองเท้าเส้นสีสีฟ้านะครับ แล้วก็มีลายจุดเล็กๆเป็นสีขาวนะครับ นี่นะครับ ปลายเชือกรองเท้าไม่มีอะไรนะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของด้านบนนะครับ ด้านบนจะมีสัญลักษณ์ตัว Z นะครับ ติดอยู่นะครับ อ่า เป็นแผ่นฟิล์มตัวด้านบนนะครับ อ่า ส่วนด้านในนะครับ อินโซลด้านในจะมีแผ่นรองรองเท้านะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ ด้านบนเป็นแผ่นผ้านะครับ ด้านล่างจะเป็นสัญลักษณ์พูม่าสีขาวนะครับ เป็นแผ่น Evo Foam นะครับ ด้านล่างจะเป็นสีขาวนะครับ ความหนาประมาณนี้นะครับ เบาเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ซับบริเวณส้นเท้าจะเป็นผ้ากำมะหยี่สีน้ำเงินเสริมฟองน้ำนะครับ บริเวณด้านส้นเท้านะครับ แล้วก็ด้านในจะมีแผ่นรองรองเท้าเป็นเป็นพลาสติกสีขาวนะครับ อ่า ด้านในอีกแผ่นหนึ่งสีขาวนะครับ ซับด้านในนะครับ เห็นไหม อ่า จะเป็นประมาณนี้แบบนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้คือตัวซับด้านในนะครับ ส่วนบริเวณข้อเท้านะครับ ตัวนี้ก็ถูกพัฒนาขึ้นมานะครับ ตัว Future Z หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าผมจำไม่ผิด ตัวข้อเท้าจะมีความความหนานะครับ แต่ตัวนี้ถูกพัฒนาให้มีข้อเท้าที่บางขึ้นนะครับ การสวมใส่ก็สวมใส่ได้ง่ายขึ้น แล้วก็ไม่ไม่ไม่ทำให้รู้สึกว่ามันอ่าลำบาก ไม่รู้สึกว่ามันขัดกับข้อเท้าซะเท่าไหร่นะครับ รู้สึกว่าสวมใส่แล้วสบายขึ้นนะครับ เหมือนกับเหมือนกับเป็นถุงเท้านะครับ เหมือนกับเป็นถุงเท้าข้อสั้นเล็กๆเลยนะครับ อันนี้คือข้อนะครับให้ดูชัดๆนะครับ นี่ ข้อเท้านะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ อันนี้เป็นลักษณะตัวข้อเท้านะครับ สามารถยืดสวมใส่ได้ค่อนข้างที่จะกว้าง ใส่ง่าย ใส่มือเดียวก็ยังได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับ อ่ะ อันนี้ก็เป็นลักษณะตัวหลักๆของตัว upper ของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ คราวนี้เรามาดูชุดพื้นนะครับ ชุดพื้นเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้ ก็ยังคงใช้ตัวชุดพื้น เช่นเดียวกับตัว Future Z หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ หนึ่งจุดสอง นะครับ ก็มีชุดพื้นที่มีชื่อเรียกว่า Dynamic Motion System นะครับ นี่จะเขียนติดอยู่ตรงนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ อ่า จะเขียนติดอยู่ตรงนี้นะครับ Dynamic Motion System นะครับ จะเป็นชุดพื้นที่เป็นลักษณะคล้ายๆกับ คล้ายๆกับตัว Z เลย ถ้าเรามองดูดีๆนะ เนี่ยเหมือนตัว Z เลยนะครับ <laughs> จริงๆแล้วมันมันมันไม่ใช่นะครับ มันเป็นมันเป็นเทคโนโลยีในการออกแบบคือให้ตรงกลางเท้ามีสะพานแกนกลางเพื่อ เพื่อให้เจ้าตัวรองเท้าคู่นี้สามารถบิดได้ นี่บิดได้แบบนี้นะครับ บิดได้นะครับ นี่เห็นไหมบิดได้นะครับ นี่ซึ่งมันใส่แล้วมันสามารถดีดตัวได้ดีเลยนะครับ แล้วก็ปุ่มของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้นะครับ ทั้งหมดจะมีอยู่ทั้งหมด สิบเอ็ด ปุ่มนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะครับ ทุกปุ่มจะเป็นลักษณะของปุ่มครึ่งวงกลมทั้งหมดเลยนะครับ อ่า นี่เห็นไหมครับ แล้วที่สำคัญคือปุ่มของเจ้ารองเท้ารุ่นนี้เป็นปุ่มที่ใหญ่แล้วก็หนานะครับ ซึ่งทำให้การทรงตัว อ่า หลักในการทรงตัวของเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้เวลาเล่นกับหญ้าจริงหญ้าเทียมค่อนข้างจะทำได้ดีมากๆนะครับ แล้วตรงถ้าสังเกตดูตรงบริเวณนี้นะครับ ตรงนี้จะมีลูกศรบอกนะครับ มันจะเป็นจุดศูนย์กลางเวลาใส่แล้วหมุนตัวตรงนี้นะครับ เนี่ย ตรงเนี้ยเวลาเราใส่ <coughs> เวลาล็อกพื้นนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับปุ่มที่เป็นจุดหมุนตัวนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าใส่ดีมากๆสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะ โดยส่วนตัวแล้วชอบเหมือนกันนะครับ ด้านบนนะครับจะมีสัญลักษณ์พูม่าสีขาวติดอยู่นะครับ เป็นการสกรีนนะครับ สีขาวด้านในนะครับ เห็นไหมนี่ พื้นจะเป็นพื้นสีฟ้านะครับ ปุ่มจะเป็นปลายปุ่มใสนะครับ เป็นปลายปุ่มใสนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นี่นะครับ อ่า อันนี้ก็เป็นลักษณะของตัวพื้นนะครับ แล้วก็ปุ่มนะครับ ส่วนการอัดกาวนะครับ ก็จะเป็นการอัดกาว ไม่มีรอยแตก รอยปริใดๆเลยนะครับ เห็นไหม นี่สวยงามมากๆนะครับ ทั้งสองข้างเหมือนกันเลยนะครับ นี่จริงๆแล้วรองเท้าพูม่ารุ่นนี้เป็นรองเท้าอีกหนึ่งรุ่นที่ใส่ดีมากเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งใครที่เท้าบานนะครับ ใครที่เท้าบานแล้วบอกว่าใส่รองเท้าพวกหุ้มข้อหรือว่ารองเท้าที่เป็นผ้าเรารู้สึกอึดอัดนะครับ แนะนำให้ใส่รองเท้ารุ่นนี้เลย หรือว่าใครที่รู้สึกว่าตัวเองน้ำหนักเยอะๆนะครับ ลองใส่รองเท้ารุ่นนี้ดูนะครับ คุณจะ คุณจะไม่ปวดเท้าบริเวณกลางเท้าหรือว่าจะไม่รู้สึกว่ามันบีบเท้าเลยนะครับแนะนำเลยรองเท้ารุ่นนี้นะครับอ่ะอันนี้ก็เอามารีวิวให้เห็นกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Fusion แซด หนึ่งจุดสาม นะครับเดี๋ยวเรามาชั่งน้ำหนักให้ดูกันว่าเจ้าตัวรองเท้าคู่นี้จะมีน้ำหนักอยู่ที่เท่าไหร่นะครับขอเลือกเอาข้างนี้ข้างข้างขวาก็แล้วกันนะครับเพราะว่ามีแผ่นรองรองเท้าอยู่ด้านในแล้วไซส์ที่นำมารีวิวในการสวมใส่แล้วก็รีวิวชั่งตัวนี้เป็นไซส์นี้เลยนะครับนี่เลยแบบนี้เลยนะครับ ก็หน่วยเป็นกรัมนะครับก็ วางเจ้าตัวรองเท้าลงนะครับ น้ำหนักอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้าจุดสอง กรัมนะครับเป็นรองเท้า จะบอกว่าเป็นรองเท้าสาย speed ได้ไหมก็ไม่ใช่นะครับจะเป็นสาย control ใช่ไหมก็ไม่เชิงนะครับซึ่งเป็นรองเท้าที่ เนย์มาร์ใส่อยู่แล้วรุ่นนี้นะครับเป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์หลักให้กับรองเท้ารุ่นนี้เลยนะครับก็น้ำหนัก ตัวนี้บอกได้เลยว่าไม่หนักแล้วก็ไม่เบามากเกินไปเป็นน้ำหนักที่พอดีพอดีแต่ถ้าได้ใส่แล้วบอกได้เลยว่ามัน พอดีเท้ากระชับเท้าแล้วก็ใส่ดีมากๆนะครับขอย้ำเลยสำหรับเจ้าตัวรองเท้ารุ่นนี้นะครับอ่ะ รีวิวข้อมูลให้เห็นกันไปแบบทุกจุดชัดๆแล้วสำหรับเจ้าตัวรองเท้า Puma Future Z นะครับเดี๋ยวยังจะมีรีวิวในการสวมใส่ให้ดูอีกหนึ่งรีวิวนะครับเดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับท้ายคลิปเดี๋ยวผมแปะลิงก์ในการรีวิวในการสวมใส่ไว้ให้นะครับก็เข้าไปดูต่อเนื่องได้เลยนะครับเข้าไปแล้วก็กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยกันแล้วกันนะครับ อ่ะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนก็แล้วกันเจอกันใหม่โอกาสหน้าเดี๋ยวมีรองเท้าคู่ไหนรีวิว เดี๋ยวรอติดตามกันดูนะครับบอกได้เลยว่า คู่ต่อๆไปที่จะรีวิวหลังจากนี้เป็นคู่ที่สวยและดีมากๆนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ